มันจะผ่านปุ๊บมันจะเขียนว่าเอาละใกล้ถึงแล้วข้ามาส่งเจ้าได้ประมาณนี้นะฮะที่เหลือฝากเจ้าด้วยขอบคุณที่ใช้บริการสายการบินกาซ่านะฮะ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยวันนายทุกคนวันนี้นะครับผมเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะครับไปผ่านด่านหกทับหนึ่งกันอ่าผมรู้ครับว่าหลายๆคนเนี่ยนะเล่นด่านนี้ครับจนหัวร้อนนะแล้วมันไม่ผ่านสักทีเออไม่รู้จะทำยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้นะผมจะมาบอกเทคนิคนะเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับการผ่านด่านหกทับหนึ่งหรือว่าด่านเครื่องบินประมาณนี้นะฮะอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับไปสร้างห้องและกระโดดขึ้นเครื่องบินกันได้เลยนะทุกคน โอเคไปเลยนะนี่ลองสตาร์ทแป๊บหนึ่งนะทุกคน
ทำให้เต็มที่นะ
นะทำให้เต็มที่นั้นนะจ๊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 ะเอาละครับทุกคน รอโหลดสักครู่นะฮะ อันนี้นะครับ ด็อกเตอร์กาซ่านะไม่ใช่แซมป้าผมก็พูดผิดอ่าเขาบอกว่าให้จับดีๆนะฮะอ่ะเริ่มแรกมาแล้วนะครับให้เราดูขีดขีดนี้นะแล้วเราคลิกขวาเนี่ยมันจะเป็นการ boost speed ของเครื่องบินนะและคลิกซ้ายคือการยิงนะครับให้เรานะครับทำการ คลิกขวาค้างไปเลยนะครับทุกคนนะจังหวะนี้นะแล้วก็ถ้าเจอก็ยิงนะฮะถ้าไม่เจอก็ไม่ต้องยิงครับแล้วมันจะมีเหรียญให้เราเก็บนะฮะให้เราเนี่ยเก็บเหรียญด้วยนะฮะเพราะว่าเหรียญเนี่ยคือ boost ของเรานั่นเองยิ่งเราเก็บ boost ได้เท่าไหร่นะครับ มันเอ้ยยิ่งเราเก็บเหรียญได้เยอะเท่าไหร่นะครับมันก็ยิ่งเพิ่ม boost ให้เรานะอ่ะ ไอตัวพวกนี้ไม่ต้องสนใจมันนะครับคลิกยิงได้ก็ยิงยิงไม่ได้ก็หลบนะอ่ะทีนี้นะครับมาถึง stage ตรงนี้นะครับให้เราคลิกซ้ายสองทีเอ้ยกด กดไอเนี้ยอะไรวะ กด เลี้ยวซ้ายสองทีนะครับย้ำๆนะครับมันก็จะทำการพลิกตัวมาอย่างนี้นะครับกะจังหวะดีๆครับอ๋อผมไม่โดนนะฮะปั๊บแล้วก็ยิงไปครับ นี่พยายามอย่าโดนตัวนะฮะนี่อ่าประมาณนี้ครับอันนี้ผมยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่แต่มันก็ผ่านไปได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่เก็บเหรียญไม่ครบนะฮะ อ่าพยายามเล็งเหรียญดีๆนะฮะ เหรียญทุกเหรียญมีความสำคัญมากนะครับแล้วทำไมผมไม่กดเร่งไปฮะ เอาละ ปึ๊บ นี่ครับพยายามเก็บเหรียญให้ครบนะฮะทุกคน เอาละ ไปครับไปต่อ ถ้าไหนเก็บได้ก็เก็บอันไหนเก็บไม่ได้ก็ไม่ต้องเก็บก็ได้ครับ คลิกขวาอย่างนี้ปั๊บ นี่ ฮึบอ่า ฮึบ เก็บไม่ได้ก็ช่างมันนะแล้วก็คลิกขวาต่อไปครับ บอกไว้ก่อนนะว่าด่านนี้นะครับมันจำกัดเวลาด้วยนะครับพยายามนะฮะเร่ง speed ที่ได้มากที่สุดนะฮะ อืม ฮึบ ฮึบอ่า อันไหนถ้าไม่ยิงไม่ได้ก็ไม่ต้องไปยิงมันนะครับ ไม่มีความหมายนะฮะถ้าไปยิงมันอาจจะทำให้เราเสียเวลาเสียโอกาสต่างๆนานานะฮะ อันไหนที่เราต้องสู้เราก็คือเราต้องยิงไปครับ นี่ เราจะเห็นเป้าหมายข้างหน้าแล้วนะครับ ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนะ เข้าสู่เฟสหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับ ไอตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวที่โคตรโหดนะ เราต้องพยายามแซงมันไปให้ได้นะครับ เอาละครับ บูทผมหมดนะ เตรียมตัวตายกันได้เลยนะทุกคน ถ้าบูทหมดนะครับ พยายามนะ พยายามหนีมันไปให้ได้ครับ แซงมันไปให้ได้ไกลๆเลยนะฮะ อ่า คลิกขวาไปครับ พยายามเก็บเหรียญ และแซงมันออกไปครับ นี่ บูทผมหมดแล้วครับ แซงออกไปให้ไกลไกลก่อนที่ เวลาจะหมดนะทุกคน นี่ นะ ไม่จำเป็นต้องเก็บเหรียญให้ครบนะครับ ยังไงก็ได้ให้หนีให้หนีรอดพ้นนะครับ ก็ดูเลือดด้วยนะ อย่าให้ตัวเองตายได้นะ อย่างเงี้ยผมก็มีโอกาสผ่านแล้วนะฮะ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะต้องเร็วกว่านี้นิดนึงนะฮะ เพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่า บอสมันตามมาถึงตรงไหนแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพอมันจะผ่านปุ๊บมันจะเขียนว่าเอาละใกล้ถึงแล้วข้ามาส่งเจ้าได้ประมาณนี้นะฮะ ที่เหลือฝากเจ้าด้วย ขอบคุณที่ใช้บริการสายการบินกาซ่านะฮะ อ่ะฮะ นี่ครับ นี่เป็นวิธีการผ่านง่ายๆนะครับ ใครหลายๆคนที่อาจจะยังไม่ผ่านในด่านนี้นะครับ ก็ ลองนำไปเล่นกันดูได้นะครับ คือ หลักๆแล้วนะครับ หลักๆแล้วนะครับ ด่านนี้นะครับ มันจะมีเวลาของมันนะฮะ จำกัดเวลาด้วย อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ การเก็บเหรียญทำให้เราเนี่ยสามารถใช้บูทได้เพิ่มขึ้นนะครับ การใช้บูทนะครับ ให้คลิกขวาและคลิกซ้ายคือการยิงนะครับ ตัวไหนยิงได้ยิง ตัวไหนยิงไม่ได้ก็ไม่ต้องไปยิงครับ ตัวไหนที่ขวางหน้าเราให้ยิงนะ ตัวไหนที่ไม่ได้ขวางหน้าเราเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ โอเค แล้วพอบินมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อเรามาเจอสกายบัคแล้วนะครับ ให้เรานะครับพยายามแซงมันไปให้ได้นะครับ ให้เก็บบูทไว้นะ แล้วแซงมันขึ้นไปนะครับ ระวังด้วยนะครับว่าสกายบัคเนี่ย มันตีแรงพอสมควรเลยนะครับ ถ้าเราอยู่แล้วแบบโดนตีเนี่ยอาจจะเจ็บแล้วก็ไม่ผ่านด่านนี้นะครับ อาจจะต้องวนกลับมาเล่นรอบ ต่อๆไปนะครับ แต่ถ้าเกิดใครทำตามวิธีผมเนี่ยก็คือ พยายามเก็บบูทแล้วก็แซงมันไปให้ได้เนี่ยก็ไม่มีอะไรน่าห่วงครับ เวลาแซงนะฮะพยายามทิ้งระยะ พอสมควรนะครับ แบบไกลๆออกไปเลยนะ อย่าอย่าไปอยู่ใกล้ๆมันนะครับ เผื่อแบบแซงมาแล้ว คิดว่าผ่านแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ทิ้งระยะห่างจากตัวเจ้าสกายบัคครับ ก็พยายามทิ้งระยะห่างให้เยอะๆนะ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวรอเวลานะครับ มันก็จะชนะเองอย่างเมื่อตะกี้นะครับ โอเค หลักๆนะครับ ด่านนี้ก็มีประมาณนี้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับ ลองไปใช้แล้วผ่านแล้วยังไงเนี่ยก็มาพูดคุยกันได้นะครับ และก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็คืนนี้นะครับ เรามี stream กันอีกเช่นเคยนะ ใครที่ว่างๆนะครับ หรือไม่รู้จะไป เล่นคนเดียวหรือเออไม่รู้จะไปเล่นไหนนะครับ หรือไม่รู้จะคุยกับใครอะไรเงี้ยก็ลองเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับในแชทนะ อ่ะมีเพื่อนๆที่แบบอยู่ในแชทพูดคุยกันสนุกสนานนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากๆนะครับสำหรับการติดตามคลิปยังไงก็ขอให้เพื่อนๆนะครับผ่านด่านทุกๆด่านแบบง่ายๆเลยนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ ไปแล้วนะเจอกันในคลิปหน้านะอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับถ้าคลิปไหนเพื่อนๆขอมาแล้วนะครับผมยังไม่ได้ทำให้ก็ ก็ต้องขอโทษด้วยครับพยายาม กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่แล้วก็อาจจะทำให้ช้านิดนึงนะฮะโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ